อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนการหาแรงลัพธ์นะคะในกรณีที่มีแรงแรงหลายๆแรงมากระทำต่อวัตถุนะคะที่จุดเดียวกันนะคะอย่างในกรณีนี้นะคะก็จะมีแรงทั้งหมดสามแรงนะคะครูให้ เอฟ หนึ่ง เป็นสิบห้านิวตันซึ่งทำมุมหกสิบองศาอย่างนี้เรียกว่าทำมุมหกสิบองศากับแนวแกน y นะคะแล้วก็ เอฟ สอง เท่ากับยี่สิบนิวตันนะคะทำมุมสี่สิบห้าองศากับแนวแกน x ส่วน เอฟ สาม นั้นขึ้นไปในแนวแกน y เลยมีค่าเท่ากับสิบนิวตันคราวนี้วิธีการนะคะที่เราจะต้องมาทำในขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือการแยกแรงแยกแรงให้ไปอยู่ในแนวแกน x แล้วก็แกน y นะคะจากนั้นก็จะนำผลรวมนำนำแรงในแต่ละแนวแกนเนี่ยมาหาผลรวมในแนวแกน x กับผลรวมในแนวแกน y นะคะอ่ะคราวนี้ เวลาจะทำโจทย์อันเนี้ย <coughs> นักเรียนก็จะต้องเตรียมเครื่องคิดเลขนะคะให้พร้อมนะคะอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะอ่ะอันนี้เรามาดูการแยกแรง เอฟ หนึ่ง ก่อนเนาะ อ่ะ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ครูลากเส้นประขึ้นไปตรงนี้อ่ะก็จะได้อะไรคะตรงนี้เป็น เอฟ หนึ่ง x นะคะ เอฟ หนึ่ง x ซึ่ง เอฟ หนึ่ง x เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เอฟ หนึ่ง คูณด้วยอะไรคะ ไซน์คูณด้วยไซน์ของมุมอะไรคะของมุมหกสิบองศานะคะส่วน เอฟ หนึ่ง วาย จะมีค่าเท่าไหร่มีค่าเท่าไหร่อ่าก็ลากเส้นประ นะคะมาตัดตรงนี้อ่าก็จะได้อันนี้เป็น เอฟ หนึ่ง วาย เอฟ หนึ่ง วาย ก็จะมีค่าติดลบนะคะเพราะว่ามันมีทิศลงล่างลบ เอฟ หนึ่ง คูณด้วย cos ของมุมหกสิบองศาซึ่งตามหลักการก็คือตัวเลขแสดงค่ามุมเนี่ยอยู่ใกล้แกนใดให้คูณด้วย cos ในแกนนั้นนะคะถ้าเกิดอยู่ไกลที่เหลือเนี่ยก็จะคูณด้วยไซน์นะคะไม่ต้องไปสนใจค่าของมันว่าจะสิบ ยี่สิบ สามสิบดูแค่ว่าตัวเลขเนี้ยมันอยู่ตรงแกนไหนถ้าตัวเลขนี้มันอยู่ตรงแกนไหนให้แกนนั้นนะคูณด้วย cos นะคะอ่ะต่อไปมาดู เอฟ สอง กรณี เอฟ สอง อ่ะเราก็ลากเส้นประ นะคะตรงนี้อ่ะนี่คือ เอฟ สอง x เอฟ สอง x ก็จะมีค่าติดลบลบเพราะอะไรมันไปทางซ้ายลบ เอฟ สอง คูณด้วยอะไรคะไซน์หรือ cos ใกล้ให้คูณด้วย cos ก็คูณด้วย cos อะไรคะ cos สี่สิบห้าองศานะคะเพราะฉะนั้นอ่าตรงนี้เส้นประตรงนี้ ลากลงมา ไอตัวนี้ก็จะเป็น เอฟ สอง อะไรคะ เอฟ สอง y ซึ่งมีค่าติดลบไหมคะ ติดลบเพราะว่ามันลงล่าง ลบ เอฟ สอง นะคะ เท่ากับลบ เอฟ สอง คูณด้วย ไซน์ สี่สิบห้า องศานะคะอ่ะส่วน เอฟ สาม นั้นมาดู เอฟ สาม จะเห็นว่าเจ้า เอฟ สาม เนี่ย สิบ นิวตันมันขึ้นไปบนไหนเลย มันขึ้นไปอยู่บนแนวแกนอะไรเลยคะ บนแนวแกน y เลย นั่นก็คือเราก็อาจจะกล่าวได้ว่า เอฟ สาม สิบ นิวตันเนี่ย มันก็คือเท่ากับอะไรนั่น เอฟ สาม y นั่นเอง เท่ากับ สิบ นิวตันไปเลย แล้ว เอฟ สาม x ล่ะ คราวนี้จากจุดตรงเนี้ยเราลากมาตัดแกน y เอ่อ โทษตัดแกน x เราจะเห็นว่ามันมาตัดแกน x ที่ศูนย์ใช่ไหมคะ นั่นก็คือ เอฟ สาม ไม่มีค่าในแนวแกน x เลย หรือพูดได้ว่า เอฟ สาม x เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะอ่ะจากนั้นเราก็มาหาค่าเนาะ เราก็มาหาค่าตามที่เราเนี่ยได้แตกแรงกันไว้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะ เอฟ หนึ่ง x อ้าว เอฟ หนึ่ง x ก็มีค่าเท่ากับใช่ไหมคะ เอฟ หนึ่ง ไซน์ หกสิบ เอฟ หนึ่ง คูณด้วย ไซน์ หกสิบ องศา เอฟ หนึ่ง มีค่า สิบห้า นิวตันใช่ไหมคะ คูณด้วย ไซน์ หกสิบ ไซน์ หกสิบ นักเรียนก็กดเครื่องคิดเลขใช่ไหมคะ ไซน์ หกสิบ อ้าว ไซน์ของมุม หกสิบ องศามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดหกหก เนาะ ศูนย์จุดแปดหกหก คูณกับ สิบห้า ได้เท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ สิบสองจุดเก้าเก้า นะคะ นิวตัน อ่ะ ต่อไปมาดู F โทษ เอฟ หนึ่ง นะคะ เอฟ หนึ่ง y เนาะ เอฟ หนึ่ง นะ เอฟ หนึ่ง y ก็เท่ากับอะไรที่เราแตกแรงไว้ ลบ เอฟ หนึ่ง คูณด้วย cos ของมุม หกสิบ องศา ใช่ไหมคะ ก็เป็นลบ สิบห้า คูณด้วย cos หกสิบ อ้าว cos หกสิบ มีค่าเท่าไหร่ cos หกสิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะคะ คูณ ศูนย์จุดห้า สิบห้า คูณ ศูนย์จุดห้า ก็คือครึ่งหนึ่งก็คือ เจ็ดจุดห้า ติดลบนะคะ ได้เท่านี้ อ่า ต่อไปเราก็ลุยต่อมาดู F สอง x ซิ เอฟ สอง x มีค่าเท่ากับลบ เอฟ สอง คูณด้วยอะไรคะ cos สี่สิบห้า องศา เอฟ สอง มีค่า ยี่สิบ ใช่ไหมคะ cos สี่สิบห้า บางคนท่องได้นะ cos สี่สิบห้า cos สี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด เนาะ อ่า ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด อ่า กดเครื่องคิดเลขก็จะได้ สิบสี่จุดหนึ่งสี่ ติดลบนะ อย่าลืมเครื่องหมายลบ เสร็จแล้ว เอฟ สอง y เอา F สอง y ที่เราแตกไว้เท่ากับลบ F สอง คูณ ไซน์ สี่สิบห้า นะคะ ลบ F สอง คูณด้วย ไซน์ สี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนกันลบ ยี่สิบ คูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด ทำไม ไซน์ สี่สิบห้า กับ cos สี่สิบห้า มันมีค่าเท่ากัน เพราะว่ามันมุม สี่สิบห้า มันเป็นครึ่งหนึ่งของ เก้าสิบ มันก็คือแบ่งไปคนละครึ่งในแต่ละแนวแกนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องได้ออกมาเท่ากันลบ สิบสี่จุดหนึ่งสี่ นิวตัน อ่ะ ต่อไป F สาม x ตามที่เราได้พูดคุยกันไว้ในเบื้องต้น F สาม เนี่ยค่าของมันดิ่งขึ้นไปในแนวแกนอะไรเลย ในแนวแกน y เลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น F สาม x มันก็เลยไม่มีค่า มันเป็นศูนย์เท่ากับศูนย์นิวตัน ส่วน F สาม y ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เลย สิบ นิวตันเลย แล้วก็เป็นบวกด้วยเพราะมันชี้ขึ้นไปข้างบนนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปหลังจากที่นักเรียนได้แยกแรงออกมาในแต่ละแนวแกนแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะต้องนำแต่ละแนวแกนมาหาผลรวม อ่ะ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ ก็จะประกอบด้วย F หนึ่ง x บวกด้วย F สอง x บวกด้วย F สาม x ใช่ไหมคะ F หนึ่ง x สิบสองจุดเก้าเก้า บวกกับลบ สิบสี่จุดหนึ่งสี่ แล้วก็บวกด้วยศูนย์นะคะ อ่า สิบสองจุดเก้าเก้า บวกด้วยลบ สิบสี่จุดหนึ่งสี่ มันก็คือ สิบสองจุดเก้าเก้า ลบด้วย สิบสี่จุดหนึ่งสี่ นั่นเองนะคะ ได้ออกมาเท่ากับลบ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นิวตันนะคะ ลบ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นิวตัน เอาอันนี้ครูแบ่ง แบ่งหน้าสมุด แบ่งหน้าสมุดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะ ต่อไปมาดูซิกมา F Y นะคะ ซิกมา F Y ก็เอา สาม ค่านี้มาหาผลรวมเท่ากับ F หนึ่ง Y บวกด้วย F สอง Y บวกด้วย F สาม Y นะคะ F หนึ่ง Y ลบ เจ็ดจุดห้า บวกกับ F สอง Y ก็คือบวกด้วยลบ สิบสี่จุดหนึ่งสี่ บวกกับอะไรบวก สิบ อ่ะ <coughs> กด ลบเนาะ ลบ ลบ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า นะคะ บวกกับลบก็คือลบ ลบ สิบสี่จุดหนึ่งสี่ แล้วก็บวกด้วย สิบ เท่ากับ ลบ สิบเอ็ดจุดหกสี่ อ่ะ ลบ สิบเอ็ดจุดหกสี่ นิวตันนะคะ พอได้ตามนี้แล้วเราก็จะรู้แล้วว่าซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมีค่าเป็นลบเนาะ ซิกมา เอฟ วาย ก็มีค่าเป็นลบ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราวาดรูปคร่าวๆเนี่ย ก็แปลว่าเป็นไง ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ นี่มาทางซ้ายนะคะ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมาทางซ้ายเท่ากับ ลบ หนึ่งจุด หนึ่งห้า นิวตันเนาะ แล้วก็ซิกมา เอฟ วาย ติดลบก็แสดงว่าลงข้างล่างนะคะ เป็นแบบนี้ลงข้างล่าง นี่ก็คือซิกมา F อะไรคะ เอฟ วาย มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด ลบ สิบเอ็ดจุดหกสี่ นิวตัน เสร็จแล้วเอาหางเนี่ยมาต่อหัว อ่า มันก็จะได้ภาพออกมา อ่า นะคะ อ่า เป็นแบบนี้ นี่ซิกมา F X นี่ซิกมา F Y ประมาณนี้ เสร็จแล้วแรงผลลัพธ์ล่ะ แรงผลลัพธ์จะหน้าตาเป็นอย่างไร แรงผลลัพธ์ก็ลากจากจุดนี้ค่ะ มาอย่างจุดนี้ ชึบ นี่ก็คือเวกเตอร์ R คือแรงลัพธ์ เสร็จแล้วมุมนี้แหละค่ะ ที่เราจะต้องมาหากันว่าแอลฟาเนี่ยมันทำมุมเท่าไหร่ อ่ะ เราก็มาลุยต่อเนาะ อ่ะ จากสูตรนะคะ หาขนาดของเวกเตอร์ R เท่ากับ square root ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ กำลังสองบวกด้วยซิกมา เอฟ วาย ยกกำลังสองนะคะ อ่ะ แทนค่าลงไปเนาะ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่าไหร่คะ ลบจุลบ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ยกกำลังสองบวกด้วยซิกมา เอฟ วาย ลบ สิบเอ็ดจุดหกสี่ ยกกำลังสองนะคะ อ่ะ กดเครื่องคิดเลข อ่ะ กดเครื่องคิดเลข อ่ะ เปิดวงเล็บลบ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ปิดวงเล็บยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งจุดสามสองสองห้า อ่ะ หนึ่งจุดสามสองสองห้า หนึ่งจุดสามสองสองห้า บวกด้วย อ่ะ นะคะ เปิดวงเล็บลบอะไรคะ สิบเอ็ดจุดหก หกสี่ หกสี่ ปิดวงเล็บยกกำลังสองได้เท่ากับ หนึ่งสามห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสี่แปดเก้าหก นะคะ บวกกัน บวกตัวเลขข้างหน้าเลย บวก หนึ่งจุดสามสองสองห้า เท่ากับได้ออกมาเท่ากับ square root อะไรคะ หนึ่งสามหกจุดแปดหนึ่งสองหนึ่ง เนาะ เสร็จแล้วเราก็ถอด root ใช่ไหมคะ ถอด root อ่า root หนึ่งสามหก เลขหกนะ จุด แปดหนึ่งสองหนึ่ง เท่ากับ อ่า ก็ได้ออกมาเท่ากับ สิบเอ็ดจุดหกเก้าหกหกเจ็ด นิวตัน เสร็จแล้วบอกโหยาวเหลือเกิน ถ้าสมมุติตอบทศนิยมสองตำแหน่งจะมีค่าเท่าไหร่ ถ้าตอบทศนิยมสองตำแหน่งก็ สิบเอ็ด จุด เราพิจารณาตำแหน่งที่สาม หก ใช่ไหมคะ ปัดเพิ่มมาให้เก้า ปัดเพิ่มกลายเป็นสิบ ก็เลยกลายเป็น เจ็ดศูนย์ นิวตันแบบนี้ อ่ะ ได้ขนาดออกมาแล้วนะ ได้ขนาดออกมาและแรงลัพธ์ว่าเท่ากับ สิ เอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นิวตัน ต่อไปหามุม หามุมจากสูตรอะไรคะ แทน แอลฟาเท่ากับซิกมา เอฟ วาย หารด้วยซิกมา เอฟ เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้น อ่ะ ซิกมา เอฟ วาย เท่าไหร่ ลบ สิบเอ็ดจุดหกสี่ หารด้วยลบอะไรคะ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะคะ ลบ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ก็กดเครื่องคิดเลข ลบหารลบมันจะกลายเป็นบวก ลบนะคะ สิบเอ็ด จุดอะไรคะ หกสี่ หารด้วยเปิดวงเล็บ ลบอะไรคะ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ปิดวงเล็บ เห็นไหมคะ ครูจะต้องใส่เปิดวงเล็บ ปิดวงเล็บนะคะ ได้ สิบจุดหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด นะคะ ได้เท่ากับ สิบจุดหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด เพราะฉะนั้น แอลฟาเนี่ย มันก็จะต้องเท่ากับ arc tan นะคะ arc tan สิบจุดหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด นะคะ เวลากดเครื่องคิดเลขก็คือจะต้องกดปุ่ม shift แล้วก็กดปุ่ม tan shift tan อะไรคะ สิบจุดหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด เท่ากับได้มุมออกมา แปดสิบสี่จุดสามห้าเจ็ดหก องศานะคะ แปดสิบสี่จุดสามห้าเจ็ดหก องศา หรือก็คือประมาณ แปดสิบสี่จุดสามหก องศานั่นเอง มุมตรงนี้นะคะ แปดสิบสี่จุดสามหก องศา เราก็ตอบ แรงลัพธ์ มีขนาด สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นิวตัน ทำมุมอะไรคะ ทำมุม แปดสิบสี่จุดสามหก องศา กับแกนลบ x ค่ะ กับแกนลบ x ดูยังไงแกนลบ x เนี่ยค่ะ มันไปทางซ้ายใช่ไหม มุมเนี้ย แปดสิบสี่จุดสามหก แกนเนี่ยมันไปทางซ้ายก็คือเรียกว่าแกนลบ x นั่นเองนะคะ นี่ก็คือคำตอบของการตัวอย่างของการหาแรงลัพธ์ในกรณีที่มีแรงหลายแรงมากระทำต่อวัตถุนะคะ ก็ขอให้นักเรียนลองฝึกทำกันดูนะคะ